สวัสดีครับ วันนี้ผมมีงาน ชิ้นพิเศษ ชุดหนึ่ง ซึ่งผม ไม่ค่อยได้ทำนะครับ นานๆ ก็ไม่นานมากนานๆจะได้ทำสักที มีแฟนเพจท่านหนึ่งเรียกร้องว่า อยากได้ งานสำหรับสุภาพบุรุษบ้าง จัดให้ครับ จัดให้แบบ ตังๆเลยนะครับงานนี้นะครับงานที่ผมทำมา1เซตมีอยู่3ชิ้น เป็น งานของสุภาพบุรุษแบบ The Masterpiece เลยนะครับ เป็นแหวนไหมทอง2ชิ้น แล้วก็ อีกวงหนึ่ง เป็นแหวนแก้วคนเหล็กแบบ Masterpiece วงหนึ่งเป็น3นะครับ ตามมาเดี๋ยว จะพามาดู แบบ เจาะลึกเลยว่า ทั้ง3ชิ้นเนี่ย เป็นยังไงนะครับตามไปดูกัน ครับ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่ ว่าผมได้ทำงาน ของท่านสุภาพบุรุษเป็นงานระดับ Masterpiece เลยนะครับเป็นแหวนไซส์ งานนี้ผมเตรียมไว้3ชิ้นนะครับเป็นแหวนผู้ชายนี่ครับนี่คือชิ้นแรกนะครับ เป็นไหมทอง Super Golden ล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ผมได้ ทำอะไรไว้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละขั้นนะ ขั้นต้นนะครับดูเม็ดพลอยเม็ดนี้นะครับความวาวความเงาความชัดเจนความสะอาด เส้นไหมเป็นลำสีทอง สุกอลาม งดงามมากๆนะครับ แล้วผมก็ได้ใส่ลวดเกลียวเข้าไปที่ขอบเพื่อให้ดู ย้อน นะครับ ย้อนอดีตไปนิดนึงนะครับ เพื่อ เขาเรียกว่ามีกลิ่นนะมีกลิ่นของ อดีตนะครับ แล้วก็งานชิ้นนี้ผมใส่กระเป๋าเห็นไหมครับว่าผมใส่กระเป๋าเนี่ยเป็นแปดเหลี่ยมนะครับเป็น8ทิศเลยนะครับเป็น8ทิศก็คือ รับ มงคลพรรับทรัพย์ทุกทิศทุกทาง ด้านข้าง ฉลุลายพันตำลึงอย่างประณีตเลยนะครับแหวนงาน masterpiece ผมนี่จะเน้นให้ช่างฉลุลายให้ได้ ละเอียดเขียนลายให้ได้ละเอียดที่สุดเห็นไหมครับทั้งสองด้าน นะครับกระเป๋าจะเป็น8ทิศเห็นไหมครับด้านนี้ก็จะฉลุลาย พันตำลึงใส่เข้าไปนะครับ แหวนวงนี้ผมขึ้นมาที่ไซส์ที่น่าจะ64นะครับไซส์ใหญ่สามารถ ผมใส่ได้นะครับผมใส่แล้วแต่ผมใส่ไซส์62นะครับค่อนข้างจะถ้าผมใส่ก็จะหลวมนิดนึงแต่สามารถทำไซส์ได้แล้วก็ ไม่ค่อยได้ทำออกมาบ่อยนะครับแบบผู้ชายนะครับนี่คืองาน masterpiece ชิ้นแรกของท่านสุภาพบุรุษครับ ชิ้นที่2นะครับชิ้นนี้เป็น Golden Cat Eye เหมือนกันนะครับเป็นไหมทองรุ่นท็อปของเราเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเม็ดกลมนะครับเห็นสังเกตเส้นไหมทองเขาจะสวยงามสีทองสุก แล้วก็เส้น Cat Eye เห็นไหมครับเส้นตาแมวที่ขึ้นพาดนี้ จะสวยงามมากๆชิ้นนี้ผมก็ขึ้นกระเป๋าเป็น8ทิศเหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ฝังเพชรไว้ที่ ทั้ง8ทิศของเขา แล้วก็ลวดเกลียวเหมือนกันด้านข้าง ฉลุลายอย่างประณีตที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นงาน masterpiece ที่ผมจะเน้นงานสุดขีดนะครับดูความนี่ด้านนี้เราจะฉลุลายแล้วก็พ่นทรายกระเป๋าเราก็จะเป็น8ทิศนะครับงดงามมากๆครับงานที่นี้ บอกเลยเลยว่าภูมิใจแล้วก็เม็ดพลอยดูสิครับความสะอาดความงดงามความสมบูรณ์นะครับ ไซส์ก็เท่ากับวงแรกนะครับน่าจะเป็น64นะครับเพราะผมใส่แล้วเนี่ยผมจะหลวมเพราะผมใส่ไซส์62เห็นไหมครับ สุดสุด สุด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 มากๆครับนี่คือชิ้นที่2ครับ ชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งที่เป็น The Masterpiece ของท่านสุภาพบุรุษนะครับนานๆเราจะทำมาสักทีเซตนี้ออกมา3เซต3ชิ้นนะครับ เซตนี้เป็นแก้วขนเหล็กรุ่น top super premium นะครับงดงามแล้วก็ใสสะอาดนะฮะดูไฟเขาขึ้นนะ เจียระไนพลอยเป็นเหลี่ยมพลอยนะครับเป็นเม็ดลูกไข่แล้วก็ดูไฟดิครับ ไฟเป็นเพชรเลยครับแล้วก็มีเส้นแก้วขนเหล็กในเนื้อพลอยนี่สะอาดมากๆผมใส่เตยเข้าไปแบบโบราณคือเตยคู่นะครับแล้วก็ด้านข้างก็เน้นสุดขีดนะครับ ฉลุลายพันตำลึงแล้วพ่นทรายแบบละเอียดยิบเห็นไหมครับตัวงานนี่แค่นั่งเขียนลาย ก้านแหวนนี่ก็โอ้โหเขียนนานมากนะครับกว่าจะเสร็จแล้วก็ งานฉลุลายเนี่ยก็คือพอเราเขียนลายที่ เนื้อทองเสร็จเนี่ยเราต้อง เอาสว่านมาเจาะ รูตามร่องพวกนี้นะครับตามที่ รอย นี้แล้วเราก็เอาใบเลื่อยฉลุที่เป็น เลื่อยเป็นเส้นๆนะครับสอดเข้าไปแล้วก็เลื่อยเลื่อยเลื่อยออกเลื่อยออกจนเกิดลายขึ้นมานะครับผมใส่ฟันปลาตรงนี้ ด้านหัวท้ายเห็นไหมครับ สวยมากครับ งานชุดนี้ที่ผมทำออกมา3ชิ้นนี้ รับรองด้วยหัวใจเลยนะครับว่า สมบูรณ์สุดขีดนะครับ งดงามมากๆ กราบขอบคุณนะครับที่ ชอบใน ผลงานแล้วก็ให้กำลังใจกับพวกเราเสมอมานะครับกราบขอบพระคุณจากใจจริงๆคลิปนี้ลากันไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีอะไรใหม่ๆก็จะ มาคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับกับสวัสดีแล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขครับสวัสดีครับ